ฝันเห็นเรือ ช่วงนี้ระวังทรัพย์สินจะเสียหาย จะมีเรื่องร้อนใจหรือไม่สบายใจที่มาจากพี่น้องของคุณเอง ความเจริญของคุณจะมาจากความอ่อนน้อมถ่อมตนกับคนที่มีอายุมากกว่า ความรัก คนที่คุณรักดูเหมือนจะเป็นที่ต้องตาต้องใจของคนอื่นๆด้วย คนที่มีคนรักคู่ครองแล้ว จะมีเรื่องทำให้ไม่สบายใจ ขัดใจกัน ระหองระแหงกันค่อนข้างรุนแรง ง้อแล้วก็ไม่ค่อยหายโกรธ คุณมีโอกาสที่จะได้คู่รักเป็นคนต่างชาติ คนคนนี้ดูดีเลยทีเดียว ดวงการเงินการงาน มีโอกาสที่จะเกิดปัญหาเงินขาดมือได้อยู่ตลอดเวลา ให้ระมัดระวังการใช้จ่ายเงินให้ดี ประหยัดได้ควรประหยัดไปก่อน เงินไม่คล่องมือ ต้องจ่ายเกี่ยวกับสุขภาพของท่าน หรือการเรียนของลูกหลาน หรือเพื่อซ่อมแซมที่อยู่อาศัย คุณจะได้รับความเชื่อถือ หรือยอมรับในผลงานจากหัวหน้าและผู้ร่วมงานคนอื่นๆ เลขนำโชค หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า สี่หนึ่ง หนึ่งสาม ห้าสามเจ็ด
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ